เพนเห็นอะไรไหม เป็นรูปอะไรคะ เป็นคนแก่ไหมน้องเพนเขาถ่ายมาเป็นคนแก่เห็นไหมคะเห็นล็อกนี้ไหม แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะมองไม่เห็นค่ะคุณผู้ชมเราต้องดูผ่านกล้องเท่านั้นนะคะครูเดียวเป็นคนแรกที่ถ่ายที่นี่แล้วเห็นถ่ายในรายการของครูเดียวทางออนไลน์สายมูกับครูเดียวแล้วครูก็เลยบอกหลวงพ่อนะคะตั้งแต่นั้นมาท่านก็เลยลองมาถ่ายดูโดยที่คนไม่รู้
เหมือนเป็นหน้าคน
เป็นหน้าคนแก่เลยค่ะ
ใช่ครับ
เหมือนมากเห็นปะและอีกจุดหนึ่งที่ครูบอกหลวงพ่อหลวงพ่อยังตกใจอันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่าเหมือนเป็นทางเดินพญานาคเห็นไหมคะ
เหมือนจะมีน้ำ
จะมีน้ำไหลตลอดเวลา พวกเราขนลุกเลย มีน้ำแล้วก็ถอยมา step หนึ่งเพ้นจะเห็นตรงนี้เป็นรูปคน ถ้าเราลองไปดูย้อนใน YouTube สายมูกับครูเดียวนะใน YouTube EP เนี่ยจะเห็นเลยเนี่ยว่าเนี่ยครูถ่ายเป็นรูปคนหลวงพ่อยังตกใจเลยค่ะวันนั้นที่ถ่ายครูเป็นคนเห็น